ตอนนี้ผมอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าร้านของ เป็นร้านขนมจีนเส้นสดครับ ตรงนี้เลย จะอยู่บางสะพานน้อยครับ มาทานกันได้ เป็นร้านอร่อยอีกร้านหนึ่ง ที่ชอบมาทานกัน ตรงนี้เลยครับ มีไอติมจากอะไรนะครับ
อ่า ไอติมจากค่ะบ้านธรรมรัตน์ค่ะอ่างน้ำโปงสามสิบของจันเจ้าไอศครีมค่ะ
ความรัก อ่า ส่วน อ่า อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากๆน่าขายประจำอยู่ที่นี่เหรอครับ
ค่ะ ทุกวันค่ะแทบทุกวันค่ะ
มาขายที่นี่อ่ะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่อยู่หน้าร้าน ขนมจีนเส้นสด ใช่ไหม ร้านนี้เลย
กินขนมจีนกันจ้า
ขนมจีนมีอะไรบ้างครับ
น้ำยาปลา
มีน้ำยาปลา
น้ำยาปู น้ำพริกถั่ว
อะไรอีก แล้วก็มีน้ำยาปู
จ้า
ตัวนี้น้ำยาปู ร้านนี้แหละครับก็มีขนมจีนสองสี สวยงามทีเดียวดูสิ น้ำยา
ปลา
น้ำยาปลาครับ ดูสีสัน อืม แล้วก็
เขียวหวานหมดแล้ว
อ้าวเขียวหวานหมดครับวันนี้ โชคไม่ดีเลย นั่นนี่คือ น้ำพริกใช่ไหมครับ
น้ำพริกถั่ว
น้ำพริกถั่ว และนี่คือ ของชอบเลยครับนี้
ไตปลา
ไตปลา น่าทานมาก นี่เลย เป็นชุดใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้เป็นชุด
เป็นชุดชุดชุดละเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ชุดใหญ่สองร้อยยี่สิบเก้าบาท
อันนี้ชุดใหญ่นะครับน้ำยาจะมีกี่อย่างครับ
ค่ะ ห้าอย่างค่ะ
จะมีน้ำยาห้าอย่างแล้วก็ขนมจีนนี่ประมาณกี่จับจะห้าชุดใหญ่นี่
ยี่สิบลูกค่ะ
ยี่สิบลูกนะครับแล้วก็มีน้ำยาห้าอย่าง ครับผม
ไอติมฟรีค่ะ
แม่ค้าใจดีมากครับผม
อร่อยมากค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มาอุดหนุนก็ได้ครับร้านนี้ชื่อขายตรงนี้ประจำใช่ไหมอยู่ที่นี่ประจำใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ แทบทุกวันค่ะ
แทบทุกวันเลยนะที่นี่นะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากฝนตก
ตรง ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
อ่า ช่องลมอ่ะใช่ไหม
ช่องลมนะช่องลมนะครับ
ช่องลม
นี่ครับ นี่เลย เดี๋ยวผมไปกันดูว่าจะอร่อยหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอนใช่ไหม
อร่อย ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
รับประกันคุณภาพ
โอเคแม่ค้าที่นี่เขาใจดี
ทำเองค่ะ ทำเองค่ะ
แม่ค้าที่นี่เขาใจดีจริง
ทำเองค่ะ
ใจดีมากๆเลยทุกคนเลยครับ มาทานที่นี่ได้ครับที่ ร้านขนมจีนเส้นสดช่องลมนะครับ
เลย ยูเทิร์นช่องลมมาหน่อย
เลยยูเทิร์นช่องลมมาหน่อย
ใช่ขาขึ้นค่ะ
โอ้ขาขึ้นนะ
ขาขึ้นกรุงเทพ
ตรงนี้ยังอยู่ที่บางสะพานน้อยบางสะพานใหญ่
บางพานน้อยค่ะ
ตรงนี้อยู่ยังอยู่บางพานน้อยนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้มีน้ำยาอะไรมั้ง
เอา มาบางสอง
ขอบคุณมากครับผม ร้านนี้เลย เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในครับ ครับ อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยจริง ก็มีขนมจีนครับ วันนี้เรามาทานขนมจีนที่ ร้านขนมจีนเส้นสด แก้วน้ำเขา น่ารักไหม
ร้อนนะพี่นะคน
มีผักอะไรนะอันนี้ผักอะไร
ร้อนไหม
มะเดื่อชุมพรค่ะ
นี่มะเดื่อชุมพร
อ่า
เอามา
จะมาดูนี่นี่
บักเช้านะ
นี่นี่ไม่ใช่ นี่คือลูกใบเล็บล่อ
ใบ
ใบเล็บล่อ
เล็บลอกหรือเล็บลอก
ล่อฮะ เล็บล่อเล็บล่อล่อล่อ ใช่ไหม
ก็จะมีใบเล็บลอกมี
ใบแมงลัก
แมงลัก
ตูมอินเดียป่ะ
มะตูมอินเดีย
มะตูมอินเดียนี่คือมะตูมอินเดียครับ ผัก
หัวฟูค่ะ
ถั่วฟูอันนี้น่าจะรู้จักดีถั่วฝักยาวน่าจะรู้จัก แล้วเนี่ย
ยอดมันปูอ่ะ
ใช่ ยอดมันโป
พังปู
มันมันมัน
มันโป
ต้นมันปูครับ
สลับพม่า
คือขนมจีนที่ภาคใต้เนี่ยเขาต้องมีให้ครับ มีผักให้เลือกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นผักสด ผักดอง น้ำยาห้าอย่าง ชุดหนึ่ง
อ้าว ใบกำมังกลิ่นเหมือนแมงดานะครับ
ไหนและนี่ก็คือใบเขาเรียกใบทำมังครับ กินนี่เวลากินนี่จะจะฉุนเหมือนกับเหมือนแมงดาเลยใช่ไหม
ใช่
ฉุนเหมือนแมงดาเลย
ใช้แทนแมงดาได้
เดี๋ยวเรามาทานกัน ให้คนสวยทาน
สวยมาก
วันนี้ กับ อร่อยกับโต๊ะจีนโอเอครับ เชฟชูพากินตารินพา พาเที่ยว <laughs> พาลง
ริมพาหลง
กับขนมจีนเส้นสดชุมพร โน่นป้ายชื่อร้านตรงโน้นเลย และนี่อีกอย่างที่ไม่พลาดครับ
ผักเสี้ยน
ส้มผักเสี้ยน
เสี้ยนดอง
มะละกอ
มะละกอกับ
แตงกวา
นี่ก็คือ มะเดื่อชุมพรครับ
กินไก่ไม่กินนะ
ส่วนมากเขาจะเสิร์ฟกับ พวกขนมจีนอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นภาคใต้นะ
น้ำพริกกินน้ำพริกเลย
น้ำพริกใช่ไหมส่วนมาก
พูดลาว
ทีนี้เขาจะมี เขาจะมีใบมันปูครับ แล้วเรามา นี่คือใบมันปู ใบเล็บลอกเล็บลอก
เรียบร้อย
อันนี้ก็คือ มันจะมีหนามด้วย มีหนามเห็นไหมเดี๋ยวเรามากินดู
แล้วก็มีปีนึงจะมีลูก
มีหนาม หนาม
ใบทำมังครับ เคยกินไหมครับใบทำมัง ใบนี้ จะออกแบบ คล้ายๆแมงดา นะ
ดานะ
จะกินฉุนเหมือนแมงดาเลย
ใช่ไหม ไม่เหมือน
มันไม่ใช่มันไม่
อืม ไตปลา
ใครกินไปหมดเลยวะ
ที่ของชอบแล้วไตปลานี่
ใครกินไปหมดเลยวะ
อร่อยมาก นะ นี่
ขอกิน
ราดลงไป
เทเลยได้มั้ง
อืม ราดลงไป
เทเลยเทเลย
อืม
เน้นๆเทเลยน้องบอกเทเลย ทีนี้ก็จะมีไชโป๊ดอง
ยำ
ฮะยำ
ยำ
ยำไชโป๊ นี่ใส่ลงไป แล้วก็มีผักดอง มีอะไรอ่ะ มะละกอไหม
มะละกอแตงกวา
มีมะละกอครับที่นี่เขาจะชอบ ชอบเสิร์ฟกับมะละกอแล้วเวลากินขนมจีนที่ภาคใต้นี่ เห็นบ่อยมากเลย จะมีมะละกอ ที่หั่นเป็นฝอย แล้วก็มาดองแล้วก็อะไร แล้วก็นี่อะไร
กะทิเหลียง
เป็นผัก ผักอะไรนะ
ใบกะเหลียง
ใบ มีใบเหลียง
อ่า
มีใบเหลียงแล้วก็
ไอ้นั่นหัวปี หัวปีหัวกะหล่ำ
หัวปีนี่ครับใส่ลงไป
หัวปี
อร่อยครับ แล้วก็มีซุปเปอร์ครับนี่เป็นเป็นน้ำยาเรานะ เนี่ยก็จะมีซุปเปอร์ให้ ราดลงไป
เหมือนกัน
ของมักเลยครับของมักเลยนี่นี่นี่
ไอ้นั่นน่ะเอาใส่ไปเลย
เจอซุปเปอร์ตีนไก่ นี่แหละฮะ อืม
อืม กินผักแรกกินผักแรก
อืม อร่อยมาก นี่ครับคำสุดท้ายเกลี้ยงเลยครับอร่อยไหม อร่อยจนเกลี้ยง อืม เรียบร้อยครับ สองชุดวันนี้
ขอดูดูสภาพดูสภาพความเสียหาย
<laughs> เยอะจนกินไม่หมดนะครับ ผักเยอะมาก มาทานกันได้ครับเป็นขนมจีนเส้นสดชุมพร ร้านนี้เลยร้านดังบางสะพานน้อย โอเอ๋โอเอ๋